ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆ หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ถึงหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
เจอกันได้ยังไง เราเจอกันที่ต่างประเทศเลยนะคะ ประเทศนี้คือประเทศกัมพูชา เราทั้งสองคนได้ รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติงานที่กัมพูชาทำให้เราได้มีโอกาส ได้ร่วมงานกัน ได้เป็น เพื่อนกัน จนกระทั่งมีวันนี้ค่ะ เจอกันที่กัมพูชาค่ะ
ซึ่ง น้องเข้ามาทำงานก่อนนะครับน้องเข้ามาที่กัมพูชาก่อน ผมมาเมื่อ กลางปี 2012 ก็สัก2 ปีกว่าแล้วที่เราได้เจอกันก็มันน่าจะมีอะไรผูกพันกันบางอย่างนะฮะทำให้เรามาเจอกันที่ กัมพูชานะครับ
ถ้าถามถึงเรื่องแบบนี้ขอเชื่อในพรหมลิขิตละกัน เพราะว่า ทำให้เราได้มาเจอกันที่กัมพูชา ถึงแม้ว่าเราจะทำงาน SCG มากันนานมากละ ก็ไม่เคยเจอกันที่กรุงเทพเลย แต่ว่าได้มาเจอกันที่กัมพูชาได้ร่วมงานกัน ได้ใช้ชีวิตแบบเพื่อนเที่ยวสนุกสนานด้วยกันที่กัมพูชา ก็ถือว่าเป็น destiny อะเนาะเป็นพรหมลิขิต
สำหรับผม เรื่องรักแรกพบเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่รักแรกพบ ก็อย่างที่น้องเขาบอกครับว่ามันน่าจะเป็นเรื่องพรหมลิขิตมากกว่าเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตผมเนี่ยก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตมากกว่านะครับก็เลยมีวันนี้ครับ สำหรับ น้องลูกว่าครับเป็นคนยังไงครับน้องลูกว่าเนี่ยแน่ๆเลยก็คือเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาสมบูรณ์แล้วก็สมส่วนนะครับแล้วก็สำหรับ
อ้วนทั้งหมด
อ้วนทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ ครอบครัวนะครับก็คิดว่าน้องเขาเป็นคนรักครอบครัวรักพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สำหรับความสามารถเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าเขา เรียนจุฬาแล้วก็ไปต่อถึงปริญญาโทที่อเมริกานะครับก็จบมาก็ถือว่าความสามารถทั้งสองด้านเนี่ยก็ ถือว่าดีนะครับ
ถามว่าเจ้าบ่าวเป็นคนยังไงนะคะ เจ้าบ่าวเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ใช้เหตุผลเป็นหลัก ซึ่งต่างจากเราที่เราจะใช้ feeling อะไรๆก็ feeling ก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าเจ้าบ่าวเป็นคนที่ใช้เหตุผลเป็นหลัก แล้วก็เจ้าบ่าวเป็นคนที่เป็นรักครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัว พ่อแม่พี่น้องทุกคน เขาใช้ความสำคัญกับครอบครัวมาก ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่า เป็นจุดที่ดีอะไรเงี้ย ถ้าเราจะแบบมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอย่างเงี้ยนะคะ
สำหรับนิยามของความรักนะครับ ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าความรักมันคือความเข้าใจมากกว่าเพราะว่าความรักเนี่ยมันอาจจะมีความหลงมีช่วงระยะเวลาสั้นๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นความเข้าใจเนี่ย
ที่ชอบถามหลงใช่ไหมหลงใช่ไหม
เป็นความถ้าเป็นความเข้าใจเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันนานเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการแต่งงาน มันก็คือเป็น เพียงจุดเริ่มต้นแต่ที่เหลือเนี่ยมันคือความเข้าใจที่เราต้องมีให้กันตลอด
สำหรับว่านะคะนิยามความรักก็คือ ความเข้าใจกัน การที่เราพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าสถานการณ์ไหนๆ ให้อภัยกัน เสียสละให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่เราคุยได้ด้วยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เราก็แชร์ฟีลลิ่งเหล่านี้ร่วมกันได้อะค่ะ แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ไปจนแก่จนเฒ่าไม่ว่าเวลาไหนเราก็จะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับน้องลูกว่านะครับ ด้วย อายุด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ เดิมทีเดียวผมก็คิดว่าจะไม่แต่งงานแล้วเพราะว่าก็ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควร แล้วก็คิดว่าการใช้ชีวิตคนเดียวมันก็เป็นสิ่งที่ สนุกสนานนะครับแต่พอมา เจอน้องลูกว่าเนี่ยก็คิดว่าคงอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดนิดนึงเพราะว่าพอดูจาก เท่าที่คุยเท่าที่สัมผัสแล้วเนี่ยน้องเขาก็เป็นคนที่ คิดว่าน่าจะใช้ชีวิตด้วยกับเราไปด้วยกันได้นะครับ
สำหรับว่านะคะก็คือ 30 ปีที่ผ่านมาใช้ชีวิตคนเดียวตลอดสนุกสนานลันลากับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดถึงว่าแบบการมีชีวิตคู่จะเป็นยังไงแต่เมื่อวันหนึ่งที่มีพี่เขาเข้ามาในชีวิตก็ มีอีกฟีลลิ่งนึงเนาะที่แบบการที่มีคนคนนึงเนี่ยเข้ามาคอยห่วงใยเราตลอดเวลาคอยถามว่า ตอนนี้ขับรถถึงไหนแล้วถึงบ้านหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นฟีลลิ่งดีๆที่เราแบบไม่เคยเจอมาก่อน30 ปีแล้วก็ พอมาถึงวันนี้ก็เราก็แบบรู้สึกว่าแบบ เหมือนมีอะไรมาเติมเต็มเรามากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะจากการที่เคยใช้ชีวิตคนเดียวอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆเป็นหลักแล้วพอมีคนอีกคนนึงเข้ามาเนี่ยมีความห่วงใยดูแลเอาใจใส่ ก็รู้สึกว่า มันเติมเต็มมากขึ้นนะคะก็เลยทำให้แบบมีวันนี้
ลมหายใจ ถึงหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ